นึงก่อนก็ได้ครับ
พี่ครับ
อ่าเราเรามาทวนกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งก่อนไปวางแผนเนาะเอ่อในใน
ครับ
time frame week เกิดกลุ่มนักลงทุนกี่กลุ่มแล้วครับเฮีย
เกิดนักลงทุนกี่กลุ่มแล้ว ก็ไออันอะ
ขา sell ขา sell
ไออันเนี้ยอันนี้อันนี้นักลงทุนขา sell ล่าสุด สีแดงนี้ใช่ไหม
อ่าแท่งนี้ล่าสุดเนาะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เท่าไหร่ครับ
ครับ sell ล่าสุด กลุ่มที่เท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองป่ะ
อ่าเป็นกลุ่มที่สองเนาะเพราะว่าอันนี้ชนะมาได้อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่หนึ่ง
นี่หนึ่ง
แล้วก็ปิดเนื้อได้ก็เป็นกลุ่มที่สอง ใช่ไหมครับพี่ยาแสดง
ครับ
เมื่อเช้าเจได้ออเดอร์ด้วยนะคุยนิดนึง
ว่า อ่ะ ต้องต้องถามว่าไอ้ได้ออเดอร์ไม่แปลกหรอกต้องต้องถามว่าได้ออเดอร์เพราะอะไร
เพราะว่ามันมันเป็นนักลงทุนกลุ่มใหม่ดูใน เอชสี่
เอ่อ
อะ
อ่า เอช สี่ อ่าไปดู เอช สี่ เฮียไปดู เอช สี่ นิดนึง แล้ว buy หรือ sell
Buy สิจ้ารออะไร ที พี ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สองหกสองหนึ่งแล้วจ้า
อ๋อก็คือเกิดนักลงทุนกลุ่มใหม่ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่ตรงข้อต่อถูกต้องเจก็ buy ไปเลยจ้าตรงนั้นแหละที่เทชี้อ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ก็เลย อ๋อแล้วเอส แอล อยู่ตรงนี้เหรอ
โซนไหนวะที่เจ buy เมื่อเช้า ไม่ใช่ไม่ใช่โซนนี้นี่นี่เจ buy ตรงนี้แล้วไปปิดที่สองหนึ่ง
ได
สองสอง้หกสองหนึ่ง
ได้คราวนี้ผมอธิบายเพิ่มนะอ่าอันนี้มันเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มใหม่เนาะถูกไหมพี่เราจะได้อันนี้เป็นกรอบของเขาถูกไหมครับอ่ะเฮียตีกรอบเร็วๆแบบ
ใช่ ใช่ เมื่อเช้าตีกรอบแล้วเลยเลยเลยกล้าบาย
เอา เอากรอบ กรอบเร็วๆนิดนึง
<laughs> ตีกรอบเร็วๆนิดนึง
ไม่ไม่เอาเอากรอบเฉยๆอ่ะจะได้ไม่ต้องตีสองเส้น อันนี้
สามีฉัน
ออกกรอบเฉย
ไม่ค่อยดีใจเย็น
ไม่ อ่าตีแบบนี้เนาะเพราะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกรอบนักลงทุน buy ล่าสุดใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าโอเคถ้ามันไม่ขึ้นเลยมันก็ย่อก่อนถูกไหมถ้ามันจะย่อก่อนแสดงมันต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งใน time frame เอช หนึ่ง เนาะเราก็ไปดูที่ เอช หนึ่ง ว่าโอเคเกิดไหม เกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งไหม อ่าปรากฏว่าไม่เกิดเนาะกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งคือตรงนี้ถูกไหมครับ ถูกไหม ถ้าจะเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell คือตรงนี้มันก็จะย่อลงไปลึกก่อนแล้วค่อยขึ้นถูกไหมครับ
ๆครับ
อันนี้อันนี้เข้าใจเนาะ
อันนี้มันไม่เกิดอ่าฮะ
อ่าอันนี้มันไม่เกิดเสร็จแล้วพอมันไม่เกิดปุ๊บแล้วมันก็ไม่เกิดกลุ่มนักลงทุนย่อยด้วยคือตรงนี้ เห็นไหมครับ
อืมครับ
เราไปหาแรงนักลงทุน buy อ่าฝั่ง buy ได้แล้วเรามาออกตรงนี้ได้เห็นไหมอันนี้ก็คือวิธีการเข้า
อืม อืมครับ
ครับอ่าอันนี้อันนี้เข้าใจเนาะ
ครับ
โอเคงั้นเราไปวางแผนกันได้เลยครับ เห็นไหมตอนแรกเราบอกว่ามีมีคนฟันธงนะว่าทองเสียทรงแล้ว
อืม
แต่ว่า
ก็ยังเหรอ
ยังเห็นไหมพี่มันมันถอดไส้ได้ เพราะว่ามันเหลืออีกตั้งมันวันนั้นอาทิตย์ที่แล้วมันเหลือตั้งสิบห้าวันอันนี้เหลืออีกตั้งสิบวันถอดไส้มาถึงตรงนี้แล้ว ถูกไหมแต่ว่ามันก็อาจจะมีการ กลับตัวลงไปแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแท่งมันยังไม่จบ มันยังไปคุยไม่ได้ว่ามันเสียทรงหรือมันยังไม่เสียทรงไม่ได้ เนาะ
อืม
นะครับ โอเคเราก็ตีปกติของเราเลยเนาะตีแท่งแรง buy ล่าสุด อ่า ถ้าราคาจะลงต้องปิดเนื้อถูกไหมครับ
ครับ
เนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนใจขายเอง ถูกไหม
อืมครับ
ปิดไส้เป็น sideway
เป็น sideway ครับ
เราหาโอกาส buy ได้ ถ้าตรงนี้ใน week มีกลุ่มนักลงทุนขา buy
อืม
ถ้าแท่งปิดนะ ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูว่าโอเค แล้วไอ้แท่งแดงเนี่ยมันทำอะไรอยู่ ใน time frame week ปรากฏว่าใน time frame week มันมันมันมุมมองมันมันคนละฝั่งกับ time frame month นิดนึงถูกไหมครับ เพราะว่าใน time frame month ใจเราอะอยากให้มันปิดไส้เราจะได้หาโอกาส buy แต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วถ้าเราจะ buy ได้ใน time frame week มันต้องมีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งเนาะ
buy ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลุ่มนักลงทุนล่าสุดขา sell ของ time frame week ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเราก็ตีไว้
อันนี้อันนี้
เมื่อเช้าหนาวไหม
เริ่มเย็นนะฮะ
โอ้โหที่นี่เย็น
ใช่ไหมฮะเริ่มเย็นแล้วเช้าเช้าเลยเริ่มเย็นแล้ว
ครับ ไม่รู้จะเย็น ได้สัก
แต่เขาแต่เขาบอกปีนี้จะเย็นไม่รู้เหมือนกัน
เออ
หนาวแล้วให้บอกเขาเริ่มหนาวแล้วที่นู่น
เออเริ่มเย็นแล้ว
เส้นนี้
อ่ะโอเค ตีเป็นเส้นก็ได้เนาะ แล้วเฮียว่าไอ้ไส้เนี้ยมันมันมีนัยสำคัญไหม
อันไหนครับ
อันไหนครับ
ไส้เนี้ยไส้ที่ผมตีเส้นอ่ะ
ไส้ไอ้แท่งแดงอันนี้ใช่ไหม
อ่ะไส้ไส้ที่
มีมีมี
มีเนาะเพราะว่ามันทำผลงานได้
เพราะว่ามันเป็นนักลงทุนเสขา sell
ครับขา sell ที่ทำผลงานได้
ทำผลงานได้
เพราะฉะนั้นปลายไส้เนี้ย
ต้องตีด้วยใช่ไหม
อ่าเราเราก็จะตีแบบนี้ได้เหมือนกันหรือเมื่อก่อนเนี้ยเอ้ยตอนแรกอะเราก็จะตีเป็นกรอบแบบนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ เป็นจุดเข้าของเราเห็นไหม
อืมครับ
ครับ
ครับ ถ้าตีเป็นเส้น
หรือจะตีเป็นกรอบ
อ่าตีตีได้หมดเลย
ก็ได้
แล้วแต่เฮียเลย แต่ว่าถ้าตีเป็นเส้นแค่เนี้ย บางทีอ่ะมันมาเด้งแค่นี้แล้วเราไม่กล้า sell ไง เราไม่เราไม่รู้ว่า
เออใช่
เพราะเราเล็งเส้นบนใช่ไหมว่าเราจะ sell เส้นบน แต่พอดีว่า
อะไรวะ
แต่พอดีว่ามันมาเด้งไอ้ตรงตรงก่อนถึงเส้นบนบางทีเราก็ไม่กล้า sell ถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นใน time frame week เรายังคงมองหน้า sell อยู่จนกว่ามันจะเกิด มันจะเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งขา buy ได้ เราถึงจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนหน้ามองเป็น buy เนาะ
ครับ
ครับ
อ่า
สีม่วง
ม่วง
ครับ คราวเนี้ยพอมันเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งได้ใช่ไหมครับ เราก็มีสองหน้าเทรดก็คือไม่ย่อลึกก็ไปเลย ถูกไหม
อืม
เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่ามันจะย่อลึกมันต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งใน time frame day อ่ะเราไปดูซิว่าใน time frame day เกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งได้ไหมอ่ะเกิดไหมครับ
ใน time frame day เกิดนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งไหมขาขาขา
ครับขา buy
ขา buy ขา buy ขา buy เกิด
เกิด
เกิดแล้วเนาะเพราะฉะนั้น
เกิด
แท่งนี้ใช่ไหมครับ
เอานี่
อ่าเราก็ตีกลุ่มนักลงทุนล่าสุดของ time frame day ไว้อ่ะ
ยื่นหน่อยยื่นหน่อย
แสดงว่าใน time frame day มีสิทธิ์ที่ย่อเข้ามาในกรอบกรอบสีม่วงเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราน่าจะเล่นหน้า buy เนาะไปถึงกรอบสีม่วงได้อยู่ถูกไหมครับ
ครับ
หรือมันอาจจะกลายเป็น sideway ของของชุดนี้ก็ได้
สีเหลือง
เหลือง
ใช่ไหม
ครับ อ่าเหมือนเดิมคือถ้าไม่ขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ ก็ต้องย่อลงก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดจะขึ้นไปเลยเอ้ยถ้าเกิดจะย่อลงแสดงว่าใน time frame เอช สี่ ต้องเกิดกลุ่มนักทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่ง
sell
sell
ถูกไหมครับ เราก็ไปดูว่าใน เอช สี่ ทำอะไรอ่ะ โอเค แทนที่มันจะเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งคือมันต้องชนะตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วมันจะย่อลงมาโซน
ครับ
ครับ
นี้ได้ ปรากฏว่ามันจะ
อืม
อืม
ทำกลุ่มนักลง
มันเกิดบ่ายว่ะ
มันเกิดบ่าย
อ่ามันจะทำกลุ่มนักลงทุนใหม่เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่าณอีก
ครับ
สิบแปด นาทีเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้กลุ่มนักลงทุนใหม่คือตรงนี้
ครับ
ครับ
เนาะ ถ้าเราตั้ง pending order ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเรา เอส แอล ไว้ตรงนี้ ได้ไหม
อืม
buy
ได้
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 เนาะ
ได้
ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า
ได้
เอ่อระยะ
ได้
เอส แอล กับระยะ ที พี เราระยะ ที พี เราได้ได้เยอะกว่า ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งล่ะ เราถ้าแท่งนี้จบเราก็จะได้กรอบกลุ่มนักลงทุนใหม่ของ Time Frame เอช สี่ เนาะ
ครับ
อ่าเราตีเราตีของ
ครับ
เอช สี่ ไว้สีแดง ลบของลบกรอบเก่าก่อนก็ได้ครับ
ลบไอ้กรอบแดงเนี่ย
ลบไอ้กรอบแดงเนี่ย
อ่าลบกรอบนั้นออกก่อนก็ได้ เพราะว่ามันจะเกิดกรอบใหม่แล้วเนาะ มันจะมันจะเกิดแท่งใหม่
มันไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ใช้
แล้ว ใช่ไหมครับ เป็นแท่งนี้
แล้วอันอันอันล่างนี่ต้องตีเป็นกรอบหรือว่าตี
และอันอันอันล่างนี่ต้องตีเป็นกรอบหรือว่าตี
อ่า ตีเป็นกรอบก็ได้ครับ ก็ตีจากปลายไส้แดงที่ชนะเนาะ หรือตีเอ่อไอ้ปลายจริงๆปลายไส้แดงไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร ไอ้ที่มีนัยสำคัญคือตรงนี้กับกับตรงนี้ หรือจะตีแค่นี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ครับ
เออจริงๆมันต้องตีถึงถึงไอ้ไส้หมดไส้ไอ้ไอ้อัน
เออจริงๆมันต้องตีถึงถึงไอ้ไส้หมดไส้ไอ้
อ่าใช่
นี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
กับอันนี้เออครับ
เออครับ
อืมมัน
มัน
นี่ละเดี๋ยว
นี่ละ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
นี่ลองนี้
อืมลองนี้
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันโยงอีกแล้ววะ
มันโยงอีกแล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยก็ยืดยืด
เดี๋ยว
เนี่ยก็ยืดยืดมันหน่อยแล้วก็ตี
มันหน่อยแล้วก็ตี
นี้มัน
นี้มัน
เนี่ยมันดึงแล้วมันไปว่ะหมวย
ดึงมันไปว่ะไหน
ไหน
จะตีอะไรจะตีอะไร
เนี่ยเนี่ยที่กรอบ
เนี่ยที่กรอบ
กรอบ
ข้างล่างไอ้ไส้ของ
ข้างล่างไอ้ไส้ของ
มันดึงแล้วมัน
ดึงแล้วมัน
ไส้นี้เหรอไส้นี้เหรอ
ไม่ใช่ เอออันนี้เนี่ยไส้เขียวนี้กับกับปลายไส้สีเขียวงั้นอ่ะ
ไม่ใช่ เอออันนี้เนี่ยไส้เขียวนี้กับกับปลายไส้สีเขียวนั้นอ่ะ
อ่า ทำไม
นี้เหรอนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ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 แค่นั้นอ่ะเออเออเออแค่นั้นอ่ะเออ
เออ เออเออเออแค่นั้นอ่ะเออเออแค่นั้นอ่ะเออ
อ่า ตรงตรงเส้นสีเหลือง ตรงเส้นสีเหลืองพี่ตาย
เมาส์แบตมันจะหมดเมาส์แบตมันจะหมด
ทำไม ทำไมเราไม่ถึง เราไม่ถึง ถึงไม่ตีไอ้ปลายไส้แดง ไปเลย เพราะว่าปลายไส้แดงมันไม่ได้ทำผลงานอะไร มันก็เลยไม่ได้มีนัยยะอะไร
อืมครับ
ครับปลายไส้เขียวมีนัยยะมากกว่า
อืมครับ
เนาะ แต่ว่าถ้าเราอยากสมมุติว่าเรา
ครับ
เราอยากว่าเอา
สีแดงมั้งเนี่ยหมวย
กว้างๆ เรา เราตีแบบนี้ก็ได้
สีแดงมั้งเนี่ยหมอ
แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเข้มข้นจริงๆอ่ะ ก็คือตีตรง ตรงที่พี่ตีกันนี่แหละ ตรงนี้ ครับ เนาะ อ่า ตีแบบนี้ถูกแล้ว เนาะ แล้วก็ยืด ยืดยืด หรือหด หดเส้นให้ ให้มันสั้น
ปลดเส้นให้มันสั้น
กดเส้นให้มันสั้น
เส้นสีแดงข้างบน
เส้น
เส้น
อ๋อ
อ๋อ
<coughs> มันยาวไป อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดแท่งนี้อีกสี่ สิบสี่นาทีจบ แสดงว่าเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มใหม่เนาะ
กลุ่มใหม่ครับ
ถ้าเกิดว่า
ครับ
มันก็มีสองอย่างคือไม่ขึ้น ก็ย่อก่อน
ก็ลง
ไม่ลง
ก็ย่อก่อน ถูกไหมครับ ถ้าเกิดจะย่อก่อนมันต้อง
ครับ
ครับ
เกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่ง ขา sell ใน time frame เอช หนึ่ง เนาะ ถ้าไม่เกิดแสดงว่ามันจะขึ้นก่อนเนาะ อ่า เราก็ไปดู
ขาบายสิต้องขาบายดิใช่ไหม
ขาบายสิต้องขาบายใช่ไหม
เอ่อไม่ถ้ามันจะย่อ ถ้ามันจะย่อลงไปก่อน
อ๋อถ้ามันจะย่อ
อ๋อถ้ามันจะย่อ
มันต้องเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell
เร็ว
กลุ่มที่หนึ่งใน time frame เอช
เร็ว
หนึ่ง ให้ได้ มันถึงจะย่อลงไปหาโซนนี้แล้วเราค่อย buy ขึ้นไปแบบนี้ อันนี้ทันไหมครับ
ครับ
เนาะเราก็ไปดูที่
ครับ
เราจบแท่งนี้ก่อน แล้วเราก็ไปดูที่ เอช หนึ่ง อ่ะ เราไปดู เอช หนึ่ง ก่อนก็ได้ โอเค ก็เหลือแท่งเนี้ย ว่ามันจะจบแบบไหน ถูกไหมครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
คราวเนี้ย เอ่อ ของ เอช หนึ่ง ถ้าจะเกิดกลุ่มนักลงทุนขา sell กลุ่มที่หนึ่งได้ต้องชนะตรงไหนครับ
ถ้าจะเกิดนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งได้ต้องชนะตรงไหน
จะเกิดนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งได้ต้องชนะตรงไหน
ต้องชนะ
กลุ่มที่หนึ่งขา sell นะ
นี่แท่งเขียวเนี่ย
นี่ก็แท่งเขียวใช่ไหม
อ่าต้องชนะแท่งนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่
ถึงจะเกิดกลุ่มที่หนึ่งได้เนาะ
ใช่
แล้วอาจจะลงไปถึงโซนล่างของเราตรงนี้ ถูกไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแท่งนี้จบลักษณะแบบนี้ เรา เรา เราเทรดได้ไหม
ได้เดี๋ยวต้องไปเป็น buy
ได้เดี๋ยวต้องไปเป็น buy
เอ่อจะ buy หรือจะ sell
buy
ถ้าถ้าจบแบบนี้นะ
buy เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ sell sell sell
เอ้ยเดี๋ยว นะอันนี้ sell sell sell
sell เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นไป
อ่า
เออ
ถ้ามันจะขึ้นได้มันต้องปิดเนื้อ
มันต้องปิดเนื้อ
มันต้องปิดเนื้อ
อันนี้ขึ้นไม่ได้เนาะ
อ่า
เสียบไส้
ครับ
อันนี้สัญญาณ sell มาแล้วอันที่หนึ่งแต่ว่าเราจะ
ครับ
sell ได้ก็ต่อเมื่อใน time frame สามสิบนาทีเกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่หนึ่งก่อน
ขา sell อืม
ขา sell
ครับเราก็ sell sell ได้ถึงไหนก็น่าจะลงมาได้ถึงตรงนี้
อืม
หรือตรงนี้อ่าสองตรงแบบนี้ อันนี้ทันไหมครับ
อ๋อ
ทันเนาะ
ถึงถึงไอ้เหลืองไม่ได้ใช่ไหม
ถึงถึงไอ้เหลืองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เหลือเหลือง
ยาว
ยาว
มันมันมีกลุ่มนักลงทุนตรงนี้ขั้น
ต้องต้องขอหนึ่ง
ต้องต้องขอหนึ่ง
อยู่ไง ไอ้เหลืองมันเป็นของ
อ๋อครับ
เอช สี่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นของ
ครับ
เอช หนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะลง
เดี๋ยวมันต้องสั้นกว่า
เดี๋ยวมันต้องสั้นกว่า
มันจะลงไปหา เอช สี่ มันจะมาหา เอช หนึ่ง ก่อน แต่ไม่ใช่ว่ามันจะลงแท่งเดียวแล้วเสียบแบบนี้แล้วไม่ได้นะ แล้วมันก็ขึ้นเลยแบบนี้ ได้นะครับ เพราะว่ามันลงไปเสียบแล้วมันปิดไม่ได้ มันใกล้กันเนาะแล้วมันขึ้นมาปิด
อืม อืม
อืม
แบบเนี้ย เราก็หาโอกาสบายได้
อืม
เหมือนกัน
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นนะณตอนนี้ต้องรอแท่งนี้จบก่อน
อืม ครับ
ก็คือถ้าปิดไส้เราจะหาโอกาส sell เนาะแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ครับ
มันปิดเนื้อ เราก็จะได้กลุ่มนักลงทุนกลุ่ม buy กลุ่มใหม่ของ เอชหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
ครับ
เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดได้กลุ่มนักลงทุนกลุ่ม buy เอช หนึ่ง เราก็มาตีกรอบมันไว้ว่าโอเค มันเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่ม
อ่า
buy แบบไหน
อ่า
เสร็จแล้วก็
ครับแล้วก็ drop ลงไปใหม่
ครับแล้วก็ drop ลงไปใหม่
อ่า แล้วเราก็ drop ไปที่ สามสิบ นาทีว่ามันจะย่อลึกหรือมันจะไปเลย แบบนี้
ครับ
ค่อยว่ากัน
ครับ
อันนี้เคลียร์เนาะ
ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะ อันนี้ทองประมาณนี้ครับ